What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม อย่างที่ทุกคนทราบข่าวกันดีอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือทางแบรนด์ Adidas นะครับได้ทำการยุติบทบาทนะครับ Yeezy ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สืบเนื่องมาจากปัญหาประเด็นร้อนแรงต่างๆนะครับ ที่ทาง Kanye West นะครับแสดงจุดยืนทางสังคมนะครับ แล้วก็พาดพิงถึงกลุ่มคนหลากหลายกลุ่มนั่นเองนะยกตัวอย่างที่เกิดขึ้นเป็นข่าวนะครับผมอย่างเช่นการใส่เสื้อ White Lives Matter นะครับที่งาน Paris Fashion Week นะครับผมจากนั้นก็มีการโพสต์ข้อความนะครับผ่าน Twitter ส่วนตัวนะครับด้วยข้อความเนื้อหาที่แบบว่าเสียดสีเหยียดชาวยิวนะครับทำให้หลายหลายคนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับด้วยเหตุการณ์ที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยก็เลยทำให้หลาย ๆ แบรนด์นะครับที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ Kanye West นะครับผมทำการดึงสินค้าออกนะครับหยุดขายยุติการขายนะครับเพราะว่าอาจจะส่งผลเสียต่อทางแบรนด์นะครับเกิดภาพลบกับทางแบรนด์นั่นเองนะครับถึงตอนนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าการหยิบเอารองเท้า Yeezy นะครับออกไปใส่เดินเล่นข้างนอกเนี่ยมันจะทำให้ คนอื่นมองเราไม่ดีหรือเปล่านะครับหาว่าเราแบบว่าสนับสนุนความคิดของ Kanye West หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ก็เลยไม่กล้าใส่แล้วเนี่ยคือแบบเพิ่งใส่มาเมื่อวานสดๆร้อนๆก็เลยเพิ่งนึกขึ้นมาได้เฮ้ยคนอื่นเขาจะมองเรายังไงนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตรงนี้นะครับยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับส่วนแบรนด์นะครับที่ได้ทำการตัดสินค้าดึงสินค้าเกี่ยวกับ Yeezy หรือว่าเกี่ยวข้องกับ Kanye West ออกแล้วเนี่ยก็มี Balenciaga นะครับผมแล้วก็ GAP นะครับที่ทำกับ Yeezy เนาะแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกนะครับ Adidas นะครับผมโดยล่าสุดนะครับผมไปที่เว็บไซต์ adidas.co.th เนี่ยปกติแล้วในเมนูที่ค้นหาสินค้าเนี่ยมันต้องมีคำว่า Yeezy อยู่นะครับแต่ตอนนี้คือได้หายไปแล้วนะครับจากหน้าเว็บไซต์ Adidas นะครับผมคือแบบโอ้โห คือแบบหายไปเลยอ่ะเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้จริงๆเลยนะครับคำว่า Yeezy นะครับและในจดหมายนะครับที่ประกาศปิดดีล Yeezy ของทาง Adidas Group นะครับผมย่อหน้าสุดท้ายเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า Adidas นะครับจะเป็นเจ้าของดีไซน์ทั้งหมดของลายสินค้าทั้งที่เคยออกมาวางขายแล้ว และยังไม่วางขายในอนาคตนะครับและจะบอกข้อมูลเพิ่มเติมในวันที่ 9 พฤศจิกายนเดือนหน้านะครับข้อความย่อหน้านี้มันแปลได้ 2 ทางนะครับนั่นก็คือ Adidas จะขายต่อก็ได้ หรือจะไม่ขายต่อก็ได้นะครับ แต่ความหมายที่ผมนึกออกมานะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ คือ ผมมองว่ามันจะเป็นการหยุดขายมากกว่าหยุดจำหน่ายมากกว่านะครับ คืออาจจะไม่ได้เห็น Yeezy อีกแล้วก็ได้นะ เพราะว่าคือมันต้องหยุดอะคือถ้า Adidas ยังขาย Yeezy อยู่มันก็จะส่ง ผลลบต่อแบรนด์เนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะพอประกาศปิดดีลกับ Yeezy ก็ทำให้หุ้นตกลง 5% ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับผมและข้อความนี้เนี่ยก็ยังเป็นการเตือนอ้อมๆนะครับถึง จากทางแบรนด์ Adidas ถึง Kanye West นะครับว่าถ้าเกิดแบบหลังจากนี้พี่เย่เราแบบว่าผลิตเองทำเองสั่งทำขายเองเนี่ยอาจจะโดนฟ้องก็ได้นะเพราะว่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยอยู่กับ Adidas หมดแล้วนะครับผมคือมันจบแล้วนะครับ it's over นะครับ Adidas Yeezy ส่วนคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าหลังจากนี้จะไม่มี Yeezy แล้วแปลว่า Yeezy เนี่ยราคามันจะ to the moon ราคามันจะแบบเฮ้ยพุ่งสูงขึ้นนะครับคนที่ถืออยู่ในมือแบบ10คู่20คู่เนี่ยคือแบบอุ้ยกูรวยแล้วนะครับคือถ้าถามผมจริงๆนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคือมันไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับแล้วโอกาสที่ราคามันจะพุ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็เกิดขึ้นได้ยากจริงๆนะครับผมนี่ไม่ใช่เคสที่แบบดีไซเนอร์คนหนึ่งย้ายจาก Nike ไป Adidas เหมือน Sean Wotherspoon นะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับราคาขึ้น10,000 20,000ในข้ามคืนนะครับแต่คือแบบ Adidas เนี่ย Yeezy เนี่ยมันกระแสมันก็ลงพอสมควรแล้วในปัจจุบันนะครับแล้วบวกกับแบบภาพลบ Kanye West Yeezy ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือถ้าเกิดราคามันจัมขึ้นมา10,000 20,000เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดการซื้อขายยากขึ้นมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยฮะแล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมก่อนที่จะจบคลิปผมก็อยากจะพูดทิ้งท้ายเกี่ยวกับ Yeezy หน่อยนะครับว่าโมเดลที่ผมชอบที่สุดนะครับใน Adidas Yeezy เนี่ยก็คือ 350 V2 นะครับเป็น Yeezy คู่แรกเลยที่ผมเข้ามา เล่น Yeezy นะครับผมแล้วก็ ผมได้มาตอนนั้นก็ 2017 แล้ว แล้วก็เป็น drop ที่ 2 นะครับ drop แรกราคามันขึ้นไป 50,000นะมันซื้อไม่ไหวนะครับ แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าจะ restock แล้วก็เลย pre-order ไป 25,000นะครับ Yeezy คู่นี้ 5 ปีแล้วนะครับผม แล้วก็ผมติด sole ตลอดทั้ง 5 ปีเลยครับ แล้วก็เพิ่งแกะ sole ออกมาเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ พื้นนี่คือยังใหม่อยู่ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะฮะ Boost ก็ยังขาวนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใสกิ้งเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าเห็นคนบอกว่าAdidas ไม่ได้ใส่นานเดี๋ยว Boost มันจะกรอบ แต่ตอนนี้ยังนิ่มๆอยู่นะฮะ ยังกดได้อยู่นะ ยังไม่พังนะจ๊ะ คลิปนี้นะครับ พูดเยอะและเจ็บคอนะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผม Corkcicle นะครับ นี่แก้วเก็บความเย็นดีไซน์สวยงามนะครับผม Corkcicle Thailand นะครับ โลโก้อยู่ทางนี้นะครับ นี่ ข้างๆ Coover นะครับ ผมให้พอดีทางแบรนด์เขาสลักให้นะครับ นี่เป็นชื่อ Coover เลยเจ๋งมากๆนะครับ แก้วนี้นะครับคือแก้ว collab กับศิลปินชาวฮ่องกงนะครับคาซิงลงนะครับผมนี่ลาบูบู คือ Corkcicle เนี่ยเขามีโมเดลหลายโมเดลมาก อันนี้ก็เป็นแก้ว tumbler นะครับ ก็ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นทรง canteen นะครับนี่ ให้ดูนะสะกดให้ถูกนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะไปซื้อตาม Corkcicle Thailand นะครับ Facebook ไปได้เลย ตัวนี้คือ canteen นะครับ อันนี้ก็จะอีกทรงหนึ่งนี่ X กับ Kasing ลงเหมือนกันนะครับ นี่ canteen นี่เขาจะบอกเลยว่าเก็บความเย็นได้ 25 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ความร้อนอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนะครับ นี่ใครที่บอกว่าชอบดื่มเครื่องดื่มเย็นอ่ะบอกเลยต้องมีนะครับผมน้ำแข็งนี่จะไม่ละลาย แล้วก็เครื่องดื่มจะไม่แบบว่าเสียรสชาตินะครับผม ใครที่สนใจนะครับ จะไปดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับว่ามีแบบลายไหนบ้างโมเดลไหนบ้างนะครับ ก็ไปกันได้ที่ Facebook Corkcicle Thailand นะครับ นี่เลย แล้วก็ส่วนใครอยากจะไปหาซื้อก็สามารถหาซื้อได้ทางช่องทาง Line นะครับ Shopee Lazada มีหมดเลยนะครับ ขอบคุณ Corkcicle Thailand มากนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากนี้นะครับอนาคตของ Yeezy จะเป็นยังไงนะครับ และเรื่องราวของ Kanye West นะครับจะจบลงแบบไหนนะครับ ยังไงเราก็ต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับ กด subscribe ติดตามช่องของ KER WU ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนนะครับ ปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่องนะครับ สุดท้ายนี้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Peace out.